ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีจุดเสี่ยงมาแจ้งเตือนให้ทราบกันครับไปกันที่บ้านหนองผาสุกหมู่ที่เก้าตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีชาวบ้านแจ้งมาว่าฝาท่อระบายน้ำบนถนนเอกมงคลชำรุดเสียหายผู้สัญจรผ่านไปมาหากไม่ทันระวังจะเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออกได้ หลังได้รับแจ้งจากคุณสุพรมบุญธรรมชาวบ้านบ้านหนองผาสุกว่ามีฝาตะแกรงเหล็กปิดท่อระบายน้ำชำรุดบนถนนเอกมงคลทีมงานศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานีจึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าชำรุดเสียหายจริงคุณสุพรมได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากรถบรรทุกดินแล่นทับเป็นมานานแล้วแต่ไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบมาดำเนินการซ่อมแซมจึงได้นำท่อนไม้กิ่งไม้มาปักไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังเมื่อขับขี่ผ่านที่สำคัญยังมีอีกหลายจุดบนถนนเส้นเดียวกันที่ฝาตะแกรงเหล็กชำรุดเมื่อรถยนต์วิ่งผ่านจะเกิดเสียงดังและฝาตะแกรงสามารถยกออกได้อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาดูแลโดยด่วน
นี่ละไอ้เรื่องเขาถมดินมานี่ มันรถดินเดินเขาได้หรอก
เออ
มันเห็นให้เสียนี่เสียตัวนั้นก็เสียมาแล้ว เสียตลอด
ครับ
บ่มีไผมาเบิ่งเดียวแล้วแล้วพวกจังไงล่ะ
ผู้รับเหมาเขาก็บ่มาเบิ่งเลยบ่พ่อ
บ่ฮู้ซ่าฮะปล่อยจังซี่ล่ะก็ขอความกรุณาแนะครับ อันไหนจะดีช่วยกันเหลือไทบ้านเนี่ย เดือดร้อนกันหลายอยู่ล่ะ
ทีมงานศูนย์จึงประสานไปที่คุณพงศักดิ์เพียแก้วผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลแสนสุขซึ่งรับเรื่องและชี้แจงว่าขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการให้ผู้รับเหมามาแก้ไขแต่จะเร่งให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขให้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา